ของสัญญาณอะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวมันจะ ไม่ดีนะครับนะไม่ดีสำหรับ YouTube นะเพราะว่า เป็นเรื่องของอะไรหลายๆอย่างครับนะเรื่องของการให้สัญญาณด้วยอะไรด้วยนะครับนะก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะก็เดี๋ยวยังไงไปอัปเดตกันในกลุ่มนะครับนะเพราะฉะนั้นโซนที่ผมคาดว่ากลับตัวครับคือโซนนี้ครับ1 1 7 8ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 23 สิงหาคม 2564 ครับเราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและหากท่านสนใจเข้าร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองเทคนิคการเทรดบทวิเคราะห์ ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มพูดคุยกับเรากันได้นะครับโดยที่ลิงก์สำหรับเข้ากลุ่มของเราจะอยู่ที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอแล้วนะครับก็เป็นกลุ่ม Open Chat นะครับมาร่วมเป็น Family กับเรานะครับนะก็ไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ก็มาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้ดีกว่านะครับนะก่อนอื่นเดี๋ยวก็ขอสรุปภาพ สัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูบทวิเคราะห์สัปดาห์นะครับแบบละเอียดนะก็สามารถเข้าไปชมบทวิเคราะห์ภาพประจำสัปดาห์กันได้นะครับก็ได้อัปเดตลงไปให้แล้วนะครับก็ของเมื่อวานนี้อัปเดตไปให้เมื่อวานนะครับก็จะเป็นประจำสัปดาห์วันที่ 23 ถึงวันที่ 27 นะครับก็ไปติดตามอัปเดตบทวิเคราะห์ภาพประจำสัปดาห์กันดูว่าภาพทั้งสัปดาห์เรามองกันไว้ยังไงนะครับผมขอสรุปให้ในวิเคราะห์วันนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับซึ่ง เรากำลังมองว่าแนวโน้มทิศทางของสัปดาห์นี้นะครับคาดการณ์ให้น้ำหนักไปในทิศทางของแดนลบซะมากกว่านะครับนะซึ่ง ถ้าใครได้ติดตามเรื่องของบทวิเคราะห์กันเนี่ยน่าจะพอทราบกันดีว่าจริงๆในวันนี้นะครับวันจันทร์เนี่ยเราคาดไว้ว่าราคาของทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปิดลบ ด้วยซ้ำ นะครับซึ่งเดี๋ยวต้องไปติดตามครับว่าวันนี้วันจันทร์เนี่ยราคาจะเดินยังไงไปยังไงนะครับนะซึ่ง ในภาพในส่วนของสัปดาห์ทั้งสัปดาห์นะครับผมก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะปิดลบด้วยเช่นกันนะครับมองไว้ปิดลบแถวๆ1750ครับยังไงภาพในรายละเอียดพวกนี้การวางแท่งการเดินแท่งต่างๆเดี๋ยวไปติดตามในบทวิเคราะห์ของสัปดาห์กันได้นะครับอ่ะเรามาถึงบทวิเคราะห์ของวันนี้ดีกว่าครับในดีเทลของวันนี้ว่าทิศทางเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็สำหรับในส่วนของ วันนี้นะครับเช้านี้ราคาเปิดมา ยกตัวขึ้นมาครับ ปรับตัวสูงขึ้นมานะซึ่งตอนนี้เราก็ยังมองครับว่ามีโอกาสครับลองหาสัญญาณกลับตัวต่างๆบริเวณนี้นะครับก็คือในโซน1787นะครับตรงนี้มองว่าเป็นต้านอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ มีต้านถัดไปที่ 1794 นะครับคือต้านเดิมที่เคยขึ้นมาทำไว้ทีนี้ต้องไปมองหาสัญญาณกลับตัวเพิ่มเติมละทีนี้ในวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเจอสัญญาณกลับตัวความน่าจะเป็นที่เราคาดการเอาไว้เนี่ยอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดเช้าเปิดมาแบบนี้แล้วเนี่ยผมว่าวันนี้อย่างน้อยๆนะครับลงมาปิดที่ราคาเปิดถ้าลงมาปิดที่ราคาเปิดได้นะครับอันนี้คืออย่างน้อยนะโอกาสที่ในสัปดาห์ทั้งสัปดาห์ครับจะไหลต่อก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคายันอยู่แถวนี้ครับไม่ทุบลงมาก็ต้องไปลุ้นอังคาร พุธกันต่อนะครับว่าจะปรับตัวได้ไหมแต่ worst case จริงๆนะครับ worst case จริงๆคือแนวเทรนด์ตัวนี้ครับคือตอนนี้ในเทรนด์ที่เรามองกันอยู่ที่เราเล่นกันอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดภาพเทรนด์ตัวนี้นิดนึงนะครับ ในเทรนด์ของ day นะครับในเทรนด์ของ day เรายังให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาลงอยู่ทีนี้เทรนด์นี้จะเป็นเทรนด์ของ ภาพ week ละนะครับทีนี้เทรนด์ที่เราเล่นกันอยู่เทรนด์ day คือจะเป็นตัวนี้ นะเพราะนั้นตอนนี้ราคาค่อนข้างใกล้แนวต้าน มากๆนะครับใครที่เทรดภาพ day นะครับรอจังหวะแถวนี้ใครที่ยังไม่มีของนะครับจริงๆในกลุ่มคนที่ติดตามกันมาเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีของกันมาพอสมควรแถวนี้นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับถึงจุด cut loss ควรตัดขาดทุนไม่เกินเท่าไหร่ครับ 1-3% ไม่ควรเกินนี้นะครับแล้วก็คนที่เทรด day เก็บ day กันมานะครับเดิมทีถ้าจำกันได้นะครับต้านเราอาจจุดตัดขาดทุนเราวางกันไว้แถวแถว1810นะครับตอนนี้ปรับครับขยับออกมาเล็กน้อยลงมาเล็กน้อยครับที่สัก1807แล้วกันนะครับขยับลงมา3เหรียญนะครับก็เท่ากับว่าถ้าเกิดตัดขาดทุนก็ได้ถูกลงแหละนะครับเพราะนั้นใครที่ยังไม่มีของนะครับในจุดนี้บริเวณนี้โซนนี้เนี่ยจริงๆยังเก็บได้อยู่นะครับจุดที่เราให้เก็บเนี่ยก่อนหน้านี้ที่คุยกันเอาไว้เนี่ยคือบริเวณ1โซนที่คาดว่าจะกลับตัวนะครับจุดนี้ที่คาดว่าเป็นจุดกลับตัวเนี่ยโซนนี้คือ1785นะครับถึง1795นะครับ แล้วก็ จุดนี้ครับเป็นโซนที่เก็บของกันนะครับสำหรับ detail ว่าเอ้ยตัวนี้ จังหวะควรจะตั้งราคาไหนบ้างยังไงไปอัปเดตเพิ่มเติมกันในกลุ่มกันได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวยังไงอาจจะต้องขอพูดคุยกันในกลุ่มแล้วกันสำหรับส่วนเรื่องของสัญญาณอะไรต่างๆนะครับว่านั้นเดี๋ยวมันจะ ไม่ดีนะครับนะไม่ดีสำหรับ YouTube นะเพราะว่า เป็นเรื่องของอะไรหลายๆอย่างครับนะเรื่องของการให้สัญญาณด้วยอะไรด้วยนะครับนะก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะก็เดี๋ยวยังไงไปอัปเดตกันในกลุ่มนะครับนะเพราะฉะนั้นโซนที่ผมคาดว่ากลับตัวครับคือโซนนี้ครับ 1785นะครับถึง1795แล้วกันนะครับโซนนี้คิดว่าจะเป็นโซนกลับตัวครับจุดตัดขาดทุนตอนนี้ผมมองเอาไว้ที่1807นะครับประมาณนี้ นะคิดว่าจะเอามาเอาเป้านะครับ1765นะครับ เป้าหมายนะครับ1765นะครับ1750นะครับที่คิดว่าคาดว่าราคาจะเดินลงมาได้นะครับแต่จริงๆเรามองกันเอาไว้1640เลยนะครับนะก็จะเป็นเป้าหมายที่ถ้ากลับตัวลงมาได้เนี่ยผมมองว่าไปถึง1640กันเลยนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวรอลุ้นครับให้หลุด1765 1750ลงมาเนี่ยลุ้นกันยาวๆเลยนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองที่คิดว่านะครับวันนี้น่าจะ ก็ลุ้นวันนี้แหละครับถ้าเกิดถูกทุบลงมาได้ขอแค่ปิดราคาเปิดครับแต่ถ้าเกิดเอาดีเลยนะครับเป็น best case เลยลงมาปิด1765กันเลยนะครับแต่ถามว่า worst case ราคาหลุดขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวหาจังหวะ เติมออเดอร์กันได้ครับคือ ในการที่เก็บของนะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดถึงจุดตัดขาดทุนแล้วเราคำนวณแล้วเนี่ยจุดตัดขาดทุนเราแค่ไม่เกิน 1-3% ตามแผนนะครับอันนี้แผนส่วนตัวนะครับว่าใครแผนใครอะไรยังไงนะครับตอนนี้จุดตัดขาดทุนมันถูกบีบลงมาครับเป็น1807นะครับเดิม1810ถ้าคำนวณแล้วครับไปถึงตัดขาดทุนแล้วเนี่ย คุณก็ยังคัดไม่เกินเปอร์เซ็นต์ที่คุณวางแผนไว้เนี่ยก็สามารถเติมออเดอร์ได้เช่นกันสำหรับใครที่วางแผนเข้าบริเวณนี้กันนะครับนะเพราะนั้นต้องไปปรับแผนปรับกลยุทธ์ครับเพราะช่วงเวลาที่มันติดตรงนี้นานขึ้นนานขึ้นเนี่ยผมคิดว่าคุณมีโอกาสที่จะเก็บของเพิ่มได้นะครับแล้วก็ยิ่งนานไปครับจุดตัดขาดทุนก็บีบลงมาเรื่อยๆครับอีกสัก 2-3 วันอาจจะลงมา1805ก็ได้ นะครับ นะเพราะนั้น เอาโซนแถวนี้ครับเป็นเกณฑ์ นะถ้าเกิดว่ายืนได้ไม่สามารถทะลุขึ้นไปผมยังมองยังไงก็ ข้างล่างละนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองสำหรับ ในแผนการเทรด ของเรานะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูภาพจังหวะในระหว่างวันกันสักนิดหนึ่งนะครับในภาพของ4ชั่วโมงแล้วก็1ชั่วโมง นะครับนะใครสนใจไปติดตามภาพ1ชั่วโมง4ชั่วโมงก็สามารถใน ไปอัปเดตดูคลิปต้นฉบับของเราได้นะครับก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ของเรากันได้นะครับนะอ่ะไปกันที่ในส่วนของภาพ4ชั่วโมงครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ member ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับภาพ4ชั่วโมงในการวางแผนเทรดในระหว่างวันนะครับผมว่าเดี๋ยวก่อนไป4ชั่วโมงเราไปดูชั่วโมงกันดีกว่าครับเราก็มากันในส่วนของ US Index นะครับหรือ USD นะครับตัวดัชนี US นะครับก็ อย่างที่เราได้ติดตามกันมานะครับ ว่าตอนนี้ผมก็ยังมองเห็นในส่วนของเทรนด์นะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นมานะครับที่หลุด 93.5 นะครับ ซึ่งมองด้วยสายตาเผินๆนี้ปิดทดสอบพอดีเลยนะครับ ซึ่งก็ยังมองว่าในภาพของสัปดาห์เองเนี่ย US จะปรับตัวหลุด ขึ้นมายืน 93.5 ได้ แน่นอนครับ ถ้าเกิดกลับขึ้นมายืน 93.5 ได้ ในระยะยาวทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงได้เช่นกันนะครับ ก็เป็นเรื่องของ Fund Flow นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเข้ามาชมใหม่นะครับ US ปรับตัวขึ้นทองก็มักจะปรับตัวลงนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเรื่องของ Fund Flow นะ ซึ่งในกรณีนี้เองเนี่ย เรามองเห็นในเรื่องของ week ที่ปิดบวกขึ้นมาแล้วก็มีการ break trend เกิดขึ้นนะครับ ก็จริงๆ break มาเป็นเดือนแล้วแหละ แต่ว่าราคายังไม่ได้วิ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่า มีโอกาสที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการขึ้นของ US ได้นะครับ แน่นอนส่งผลกับทองคำโดยตรงครับ เพราะฉะนั้นต้องติดตามในส่วนของ US กันให้ดีด้วยนะครับ มากันในส่วนของ ทองคำกันบ้างนะครับมาในส่วนของทองคำแท่งนะครับขออภัย มาในส่วนของทองคำแท่งเนี่ยอย่างที่ได้บอกไว้นะครับว่าจริงๆตอนนี้ หน้าบายยังไม่ควรถือนะครับรอสปอตก่อนนะครับถ้าจะกลับมาถือจริงๆ1835นะครับ หรือถ้าเกิดเทรนด์ที่แข็งแรงใครเล่นยาว1914ครับ ตัวเลขมาจากไหนลองไปดูภาพวิเคราะห์สัปดาห์นะครับผมได้คุย2ตัวนี้ไว้ค่อนข้างละเอียดพอสมควรนะครับสำหรับการวางเทรนด์การเดินเทรนด์ต่างๆเนี่ยก็2จุดเนี้ยผมว่ามีนัยยะสำคัญ ซึ่งถ้าเกิดเทรนด์จะแข็งแรงจริงๆเนี่ยเอาแข็งแรงนะครับคือ1914แต่ถ้าเกิดมีความน่าจะเป็นที่มีโอกาสจะกลับมาขึ้นขอ1835เป็นอย่างน้อยเพราะนั้นอย่าเพิ่งรีบกระโดดเข้ามานะครับเพราะว่าตอนนี้ราคามันก็อยู่ด้วยอะไรครับอยู่ด้วยเงินบาท ถูกไหม มันอยู่ด้วยเงินบาทครับ ซึ่งทองคำเนี่ยค่อนข้างมีการ sideway down ลงมาด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าในส่วนของ spot ขออภัยครับในส่วนของทองคำแท่ง 96.5 เนี่ย ไม่ไปด้วย ไม่ได้ลงด้วยนะครับราคาถูกพยุงไว้เป็นการ sideway ออกข้าง อันนี้ส่งเงินบาทครับ นะซึ่งเงินบาทตอนนี้ก็อยู่ 32 จุด มันอยู่ 33 ครับ 33.2 อะไรประมาณอย่างเงี้ย ซึ่งแน่นอนปัจจัยจากโควิดจากการเมืองเองอะไรก็ตามนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนค่าเงินกันอีกนะครับเพราะนั้นถามว่าตอนนี้ควรไม่ควรที่จะถือนะครับตอนนี้รอก่อนดีกว่านะครับถ้าอยากจะเล่นจริงๆนะครับผมว่า รอไปฝั่งเซลล์ดีกว่านะครับรอฝั่ง short จะดีกว่านะครับเดี๋ยวรอให้ ทองคำปรับตัวนะครับเดินผมว่า ถ้าฝั่ง short แล้วจุดตัดขาดทุนน้อยผมว่า น่าลุ้นกว่า นะครับอาจจะตัดขาดทุนสัก28 550นะครับหรือ 28500 อะไรอย่างเงี้ย นะครับไปตัดขาดทุนแล้วโฮฝั่ง sell ผมว่าน่าจะได้เปรียบกว่านะตอนนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า spot เองนะครับ ทะลุ 1835 นะครับอันนี้ก็ต้องหนีเหมือนกัน ถูกปะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันค่อนข้างออกไปทาง sideway ซะมากกว่านะครับในส่วนของ 96.5 อาจจะรอดูสถานการณ์นะครับถ้าหลุด low 17ขออภัยครับ 27500 เนี่ย อันเนี้ยค่อยหาจังหวะเล่นก็ยังไม่สายนะครับมองไว้เนี่ย2ถ้าไป low เลยครับก็ไปก็หลุดยาวเลย2475นะครับยิ่งถ้าเกิดว่า บาทกลับมาแข็ง ทองลง อย่าลืมว่าแรงเป็น2เท่า นะครับตอนนี้ เหมือนจะดี ที่เงินบาทอ่อนพยุงไว้ แต่เมื่อไหร่ที่บาทแข็งแล้วทองลงด้วย อย่าลืมครับ แรงเป็น2เท่าเพราะฉะนั้นระวังให้ดีครับนะเพราะว่ายังไม่เห็นสัญญาณใดๆในการขึ้นของทองคำแล้วก็ ตอนนี้โควิดเริ่มลดลงแล้วด้วย นะ เริ่มทรงๆเริ่มอยู่ตัวนะครับถ้าเกิดว่าการเมืองไม่รุนแรงไปมากกว่านี้ เงินบาทจะกลับมาแข็งได้ครับ มากันในส่วนของ เงินบาทกันบ้างครับ ที่เราได้พูดถึงกันอยู่นะครับตอนนี้ 33.3 นะครับราคาณปัจจุบันนะ .35 นะครับ เอาล่ะอย่างที่บอกครับเรามาดูปัจจัยของมันกันบ้างนะครับตอนนี้สำหรับเงินบาทผมไม่อยากใช้เทคนิคในการวิเคราะห์เพราะอะไรครับมันเล่นกับข่าว ข่าวมีอะไรครับมีโควิดไง มีการเมืองไง แล้วโควิดตอนนี้อ่ะโอเคขึ้นมาครับช่วง 2-3 เดือน 4 เดือนที่ผ่านมาขึ้นมาครับและติดแถวนี้ครับตอนนี้เริ่มติดครับที่ 20,000 ประมาณผมตีตัวเลขกลมๆ 20,000 แล้วกัน มันมีขึ้นไปพีคอยู่ 23,000 แต่ average เฉลี่ยตอนนี้ครับอยู่ 20,000 ประมาณ 25,000 นี่คือ average ตอนนี้ แล้วก็เริ่มมองเห็นการปรับตัวลงเล็กน้อยด้วยครับ เพราะนั้นถ้าโควิดกลับมา แบบลดจำนวนลงนะครับ โควิดลดจำนวนลงผู้ติดเชื้อรายใหม่น้อยลง มีโอกาสที่จะส่งผลต่อเงินบาทครับให้กลับมาแข็งได้ด้วยเช่นกัน อันนี้คือในกรณีที่ การเมืองหรือการชุมนุมไม่มีความรุนแรง มากไปกว่านี้นะครับเพราะตอนนี้ในความรุนแรงที่เกิดขึ้นผมเชื่อว่าข่าวมันได้รับมาละ อ่อนส่วนหนึ่งก็ทั้งโควิดทั้งการเมืองที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับทั้งสองส่วนแต่ถ้าเกิดไม่รุนแรงมากไปกว่านี้โอเคทุกคนรับข่าวนี้หมดแล้วครับทุกคนรับทราบหมดแล้ว แต่เพียงแต่ว่าจะไปมากกว่านี้ไหมถ้าไปมากกว่านี้ก็มีโอกาสไปต่อครับ34 35 ไปได้ แต่ถ้าโอเคหยุดอยู่แค่นี้ครับไม่แรงไปกว่านี้โควิดลดลงครับมีโอกาสแข็งตัวกลับมาครับกลับมา32ได้ครับ นะ32ก็บริเวณนี้ประมาณนี้ครับ นะถ้าเกิดว่ากลับมา32ถ้ากลับมาแข็งค่า แล้ว spot ทอง spot ที่มันอยู่แบบนี้นะครับตอนนี้อยู่ทรงๆอยู่แถวนี้เนี่ย ถ้าทุบกลับลงมาอีกครับ ทองคำแท่ง2เท่านะครับระวังให้ดีนะเพราะนั้นยังไงก็ฝากติดตามส่วนตัวนี้เอาไว้ด้วยนะครับและนี่ก็เป็นมุมมองบทวิเคราะห์ทองคำของเราในวันนี้นะครับหากใครที่ชอบบทวิเคราะห์ของเราก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ทำบทวิเคราะห์ดีๆทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้เรื่อยๆนะครับและสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดโอกาสในการทำกำไรนะครับเทรดทองคำก็สามารถที่จะเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรากันได้นะครับก็อย่างที่ได้แจ้งไปว่าทองคำของเราเป็น gold spot นะครับสามารถทำกำไรได้ตลอด 24 ชั่วโมงตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับยิ่งในช่วงเวลาที่ตลาดเมกาเปิดเนี่ยก็มักจะมี volume มีปริมาณการซื้อขายเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับก็จะได้ไม่พลาดโอกาสตรงนั้นไปนะครับและหากใครมีคำถาม เกี่ยวกับการวิเคราะห์การเทรดหรือสนใจเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองการเทรดการวิเคราะห์กับเรา หรือการลงทุนอื่นๆก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมกลุ่มกับเรากันได้นะครับโดยที่ลิงก์ เข้ากลุ่ม ก็จะอยู่ที่ด้านล่างรายละเอียดวิดีโอแล้วนะครับมาร่วมเป็น Family เดียวกับเรานะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่บทวิเคราะห์หน้าขอบคุณครับ